ช่วงนี้ยายอ้อยก็บ่เฮ็ดอิหยังค่ะ ปลูกแต่ต้นไม้ค่ะ อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะต้นไม้นะคะ บ้านข่อยกำลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดอก ทิวลิปมันบานดอกอิหยังเนาะข่อยหลงชื่อแล้วเนี่ย ทิวลิปบานเพอเวอร์เพราะว่า โอ้พ่อใหญ่ขุดขี้ดิน ขุดไปเลยเด้อพ่อใหญ่ขุดขี้คร้าน ทำไปเลยนะลุงแอนดี้ Hello darling. Hello. Hello darling, enjoy, okay? I know you like to work. ข่อยเป็นคนขี้คร้านพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้าได้มาเมื่อกี้เด้อ สองกระถาง อีตัวนี้ได้มาใหม่เมื่อวานเนี่ยจ้ะลอยเอา บัดนี้ ลูกสาวค่อยชื่อนาง คาเมเลีย เบิ่ง ออกดอกคักคักแน่ๆพี่น้องเอ้ย งามคัก แต่ว่าหังบ่หอม ต้นนี้ก็ฮักหลายเพราะว่าเกิดเป็นคนมาก็บ่เคยซื้อต้นไม้แพงส่ำนี้จักเทื่อ ประมาณพัน พันเจ็ดร้อยบาทเงินไทยจ้ะ แต่ว่าก็บ่อยากคิดหยังหลาย อยากได้เนาะ เบิ่งพ่อใหญ่ ข้อยขี่บ่เป็น บ้านน้อยหลังนี้ก็น้อยจริงๆ ก็ เนี่ยค่ะ เขา เขาไม่เฮ็ดท่อแก๊สกับพันได้แล้ว พ่อใหญ่เมื่อยงาบงาบพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ สวัสดีค่ะ ขุดดินสาม <laughs> พ่อใหญ่ขุดดินสามกะละมังพ่อใหญ่เศร้างาบงาบพี่น้องเอ๋ย เพิ่นได้Wisteriaมาจ้ะ Daddy, how much money for this for your cost this Wisteria?
Fifty pounds.
เนี่ยจ้ะ ซ้ำเนี่ยสองพันบาท ห้าสิบปอนด์ห้าสิบพาว
Three thousand baht.
จ้ะ ประมาณสองพัน สองพันกว่าบาท ยายอ้อยก็ ให้พ่อใหญ่ลองลองปลูกเบิ่งข่อยขี้คร้านข่อยร้อนแดด ข่อยสิไปกินข้าวแล้วจักหน่อย เนี่ยจ้ะดอกไม้เรือนข่อยเกิดเอง เขาขายอยู่ร้านต้นไม้อะ ประมาณ สี่ต้นห้าต้น สองร้อยจ้ะ คือแบบ ก็โชคดีจังหนึ่ง ที่มันเกิดเองเนาะ หรืออาจสิแบบว่าเจ้าของ บ้านหลังเก่าเพิ่นปลูกเอาไว้ เป็นความโชคดีของข้อย เนี่ยจ้ะ เบิ่งหน้าบ้าน อันนี้ท่อแก๊สก็บ่ทันได้แล้วจักเทื่อ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ กินข้าวเว็นก่อนจักหน่อย